งั้นเอาเป็นนิ้วสัก สิบนิ้วแล้วกัน กับขาข้าง
แล้วผมแล้วผมจะไปหาน้ำกับช็อกโกแลตให้พี่ได้ยังไงล่ะครับ ถ้าผมไม่มีมือ
ก็ใช้มือด้วนๆหยิบขึ้นมาดิเข้าใจหรือเปล่า
ขโมยของคนอื่นไปเองก็ต้องรับผิดชอบปะวะ
นี้ลงเครื่องมาก็เจอ New World เลยเหรอไปเจอที่ไหนเนี่ย
ใช่ครับเจอในค่ายครับ
เขาว่าไงบ้างอ่ะ
ผมมาเข้าไปถามเขาว่าคือพอผมเนี่ยพอรู้จักว่ากลุ่ม New World เนี่ยคืออะไรบ้างแหละก็เลยไปถามเขามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็ถามผมว่าอยากได้ปากฉลามไหมบอกเอามาแลกเอาธงมาแลกเขาว่าอย่างนั้น
<laughs> ก็วิ่งตามมาแหละวิ่งตามมาแหละไอ้หนุ่มในค่ายนี่แหละ
ครับ
แล้วเรามาฟาร์มไกลจังอ่ะ
อะไรนะครับ
เรามาฟาร์มไกลจังอ่ะอันตรายนะ
เพิ่งลงมา
ผมว่าจะไปตรงที่ซื้อขวานนะครับ
โอ้โหวิ่งงี้เลยเหรอขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รถพังครับผมขอบคุณครับ
เพิ่งตกเครื่องมาครับ
ใช่ครับ
อันตรายอ่ะ
ผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้วครับ
อันนี้จะวิ่งไปไหนเมื่อกี้
เอ่อไปตรงที่พี่ชายหัวม่วงบอกว่าซื้อขวานนะครับ
นี่มันแก๊งหัวสีวะเนี่ย
อันนี้เราเรามีธงอยู่ปะเนี่ยคุณหัวหัวแดงชื่ออะไรนะ
อะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะครับคุณหัวแดง
ผมชื่อเรดครับ
โอ้โห
โอเค
เรดด้วย
ตรงตัวสนใจอยากมีกลุ่มไหม
ผมก็อยากมีครับ
แค่แค่เสนอใช่ครับ
แต่ผมมาครั้งแรกผมก็ไม่รู้ว่าต้องอะไรยังไงครับผม
นั่นแหละแต่ของพวกผมมัน มันแบบก็ไม่ไม่เชิงกลุ่มหรอกก็แบบอยู่กันช่วยเหลือกันนะครับ
ใช่พอจะมีน้ำไหมครับผมจะขาดน้ำตายแล้วครับ
มีมีกระเป๋าเลขอะไร ขอคน กระเป๋าเลขอะไรครับ เอาเฮ้ย
ไอ้บอลมันซื้อที่ไหนนะ
ตรงนี้พี่
ซื้อวิทยุครับ
วิทยุใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันเดียวนะอันเดียวนะครับในในตัวไม่มีใช่ปะ
มียาแก้ปวดหัวแก้ปวดท้องแก้ไอครับใช่ครับใช่ครับ
พกพกติดตัวไปอย่างละสามก็พอครับ
งั้นต้องซื้อเพิ่มอ่ะ
เอามีไม่ถึงใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ก็จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนกระเป๋าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับต้องไปซื้อที่ค่าย
มาเนี่ยมาระวังลิงด้วยนะมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีลิงแบบวิ่งชอบมาขโมยของ
ก็ผมมาตามหาพี่ชายคนหนึ่งครับเอ่อเขาตกเครื่องมาพร้อม
ของเขาเรียกว่าอะไร เอ็น พี ซี อ่ะแต่ว่าเราซื้อได้สามหมื่นห้าเราเก็บตังค์ดู
อ๋อครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณไอเดนใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับแล้วพี่ชายที่ใส่ผ้าปิดปากนี่ชื่ออะไรเหรอครับ
แซมครับ
พี่แซมอ๋อครับผมยินดีที่รู้จักครับ
ครับเจอที่ไหนก็ทักทายได้นะ
ครับขอบคุณที่ช่วยเหลือครับ
ครับผมโชคดีครับ
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานผมโดนกลุ่มนั้นแล้วครับ
เฮียพี่เขามีฮอกันทุกคนเลยวะคือเฮียอะไรวะ
เออไปเอามาจากไหนวะ
เออฮอไปรับวันนี้ปะเนี่ย รับคนเข้าใหม่
พวกไหนเนี่ยพวก New World ใช่ไหม
มันมีทั้ง New World ทั้งแก๊งอะไรไม่รู้อะเสื้อเขาคนละสี
ตรงเต็มทางเลยเมื่อกี้ขับมา
ชน
ดักตามทางเดินเลย
เออ
ก็แจกใบปลิวอะ
แจกใบปลิวขับฮอแจกใบปลิวด้วยเนี่ยเมื่อกี้ขับขับฮอมาก็นิวเวอร์ป่ะวะ แม่งเลย ตามจะเมื่อตอนไหนเนี่ย
ก็อีกอีกสักแป๊บนึงครับ
โอเคงั้นรอพี่เข้ามารับ
พี่ก็อยู่เหรอ
ไหนพี่อยู่แคปิตอลเนี่ย เอ้า ผมเมื่อกัน
เดี๋ยวไปเข้าเต็นท์ที่ค่ายแล้วกัน ก็ กลุ่มคือกลุ่มเราจะไม่มีการเรียกเก็บอะไรนะครับแบบก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มด้วยกันไป ช่วยกันดันอาวุธ อาวุธเราจะมีกันทุกคนครับ
ครับผม
แซมอยู่ปะ
อยู่ครับอยู่
พี่เดี๋ยวผมจะเตรียมแป๊บนึงนะผมพี่ไปส่งผมอยู่นู่นนะ
ได้ได้เนี่ยเดี๋ยวไปค่ายกัน
เดี๋ยวพี่จะอยู่หนึ่งห้าห้าใช่ไหมครับนะ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อมาเวนครับ
โอเคครับ
อีกคนหนึ่งชื่อไอเดน ผมม่วงอ่ะชื่อไอเดน
ครับผม
ถ้าแบบเข้ามาแล้วก็เข้าวอลก็ได้เข้าวอลมาแล้วก็ถามว่ามีใครอยู่ในวอล
ได้ได้ครับ
กลับมาแป๊บเดียวซื้อของกัน
เอารถซ่อนกัน
ซ่อนอ่ะโอเค ใส่ขาสั้นฤดูหนาวเยี่ยมไปเลย
แฟชั่นยุคใหม่
งั้นเอาเป็นนิ้วสัก สิบนิ้วแล้วกัน กับขาข้าง
แล้วผมแล้วผมจะไปหาน้ำกับช็อกโกแลตไอพี่ได้ยังไงล่ะครับ ถ้าผมไม่มีมือ
ก็ใช้มือด้วนๆหยิบขึ้นมาดิเข้าใจหรือเปล่า
ขโมยของคนอื่นไปเองก็ต้องรับผิดชอบปะวะ
ไอเด็กนี่มันขโมยของเหรอ
ผมไม่ได้ขโมยเข้าไปผมมองผมแค่ไปดูถังขยะเอง ผมแค่หิวอ่ะ ทำไมต้องหาว่าผมขโมย เขาให้ผมมาเยอะแท้
แตงโมที่เองกินน้ำที่เองกินเอามาจากไหน
ก็พี่สาวให้ผมมานี่
เขาก็ให้ผิดคนแล้วเองกินได้ไงอ่ะก็เอาเองขโมย
เดี๋ยวผมมาเมื่อคืนเดี๋ยวผมมาเมื่อคืน ปล่อยผมไหม
ถ้ามีคนเขาให้ของผิดเราไม่ใช่ว่าเราหยิบไปเราก็เอาไปเลยถูกปะครับ
ตัดแขนมัน
ใช่ไหมแขน
ตัดแขนเลยเหรอครับ
สองข้าง อย่างน้อยก็เอาแขนเองไปย่างกินแทนแตงโมได้นะ ตั้งสองมื้อ
มันไม่
สี่มื้อ
เหลือยี่สิบกว่าลูกครับเดี๋ยวผมมาเมื่อคืน
แล้วน้ำอ่ะเอาเลือดเองได้ไหม
น้ำเหลือสองขวดครับเดี๋ยวผมเอามาคืน
นี่ไงตัดแขนปุ๊บได้ทั้งเลือดได้ทั้งเนื้อ คุ้มจะตาย
อย่าเลยครับปล่อยผมไปเถอะครับ ปล่อยผมไปเถอะ ทำไมใครอพยพ ถึงมีคนใจร้าย
บนโลกใบเนี้ยมันไม่ใช่ว่าคนเขาใจร้ายหรอกแต่ทุกคนเขาต้องเอาชีวิตรอดเองจะเห็นแต่ชีวิตตัวเองไม่ได้นะเว้ยขโมยของคนอื่นแล้วให้คนอื่นเขาไม่มีกิน
ผมไม่ได้ขโมยนี่พี่ก็รู้ รู้อยู่แก่ใจ
อ้าว ให้คนก็ให้ผิดคนไปแล้วเองกินได้ไง เองไม่คืนอ่ะมันไม่ใช่ของของเองไม่ใช่หรอ เองไม่คืนอ่ะ
เดี๋ยวผมเอามาคืนยี่สิบห้าลูกเดี๋ยวผมเอามาคืน
ยี่สิบห้า เท่าไหร่
จะหามาจากไหนเนี่ย
เขาให้ผมมาสามสิบลูกครับ
จะคืนเท่าไหร่
เอาเป็นก่อนยี่สิบห้าเดี๋ยวผมหามาคืนเพิ่มครับ
ไม่ใช่ว่าตอนแรกเราตกลงกันเป็นน้ำอัดลมกับช็อกโกแลตเหรอ
เดินเปลี่ยนเป็นน้ำเจลมเดือดจากอะไรก็ได้ครับแต่ว่าเขาให้แตงโมผมมานี่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ให้ก็บอกอยู่เนี่ยว่าให้ผิดคนแล้วเองก็กินอ่ะเออในเมื่อเองรู้ว่ามันไม่ใช่ของของตัวเองไม่
ผมก็แค่หิวเดี๋ยวบอกว่าอย่างอื่นมาคืนได้ไหมล่ะปล่อยผมไปเถอะครับ
อ่ะแล้วตอนเนี้ยเนี่ยก็หิวอ่ะแล้วนี่ต้องกินอะไรอ่ะก็ต้องกินเนื้อเองปะ
แตงโม <laughs> ไม่ได้ครับเดี๋ยวบอกว่าแตงโมไม่ให้กิน
กินแขนเองแทนได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
อืมไม่ได้
ตอนนี้เบื่อกินแตงโมแล้วอยากกินเนื้อสดๆเลือดสดๆสักแขนไม่ได้หรอ
มันขาดแคลน เดี๋ยวผมเอาขนมปังมาก็ได้ครับ
ขนมปังมันไม่อร่อยนะ หน้าหนาวขนมปังมันอร่อยที่ไหนหนุ่มแข็งโป๊กเลย
ปล่อยผมไปนะ
พวกนิวเวอร์มาแอบฟังเราอยู่หลังสังกะสีนะ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
คืนอะไรบ้างไหนพูดมาดิ
น้ำอัดลมสิบอัน เอ่อกับช็อกโกแลตยี่สิบครับ
ว่าไงโมนา
ได้ แต่ขอภายใน ยี่สิบนาที ไหม
ผมจะไปหาจากที่ไหนอ่ะผมเพิ่งมาถึงค่ายอพยพเอง
ไปถามคนอื่นอ่ะ
น้ำมันลมเป็นสิบห้าไม่ได้เหรอ
ผมจะไปหาจากที่ไหนผมยังไม่รู้วิธีการหาเลยครับ
เองรู้ไหมว่าเนี่ยมีกันตั้งกี่คนต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทุกคนอ่ะก็เองเอาเอาไปกินคนเดียวอ่ะแล้วคนอีกตั้งหลายคนต้องอดอยากอ่ะ
เดี๋ยวผมผมกินไปแค่ห้าชิ้นนะครับแต่ผมเอามาคืนยี่สิบลูกก็กินได้ตั้งเยอะนี่ ตายเลย
เท่าไหร่นะฉันบอกว่าฉันเบื่อแตงโมแล้วอยากได้ช็อกโกแลตน่ะ ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะหามาให้ครับแต่ยี่สิบนาทีมันเป็นไปไม่ได้ครับ
พี่พี่อยู่ไหนอ่ะ
อ่าอยู่พอดีเจอน้องชายอ่ะ
เอ๊ะกระสุนเหลืออยู่นะ
มาตกเครื่องมาเหรอ
อย่าอย่ายิงนะครับ
เดี๋ยวยังไงยังไงบอสก็มาแล้วพาไปหาบอสกันเดี๋ยว
บอกแล้วว่าหนูอยู่นี่
เปล่า
อืม